ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองและก็อยู่ติดถนนใหญ่ด้วยโดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้วันที่เราพบกันนะครับก็จะอยู่ที่กลางไม่ใช่กลางสัปดาห์จะเข้ากลางเดือนแล้วนะครับเป็นวันแรกของสัปดาห์ก็คือวันจันทร์ที่13 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 นั่นเองพี่ต่ายจะมีปล่อยรถ1คันนะครับจะเป็นรุ่น spacecab Hilander 1.9 เกรด LDA สีบรอนซ์เงินแต่ว่ารุ่นนี้นะครับพี่ต่ายเคยถ่ายลงบ่อยแล้วก็ขออนุญาตไม่ถ่ายให้ละกันวันนี้แล้วก็บังเอิญเมื่อวานนะครับมีน้องที่ติดตามพี่ต่ายทางช่อง คอมเมนต์ที่เพจว่าพี่ต่ายนะครับอยากให้พี่ต่ายรีวิวเจ้าตัว spacecab Hilander 1.9 เกรด Z สีดำให้หน่อยราคา 788,000 ก็พี่ต่ายรับปากไปแล้วแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยกำลังเดินมาเข้างานนะครับเห็นรถจอดอยู่พอดีแสดงว่ารถเพิ่งลงเมื่อวานนี้เองคันที่จอดอยู่ข้างหลังเนี่ยโอเคไปเดี๋ยวพี่ต่ายขอทำความสะอาดนิดนึงแล้วก็จะถ่ายลงให้ดูครับ หลังจากที่พี่ต่ายทำความสะอาดในเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงเวลาถ่ายให้ดูแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต่ายต้องไปทำความสะอาดรถคันที่จะปล่อยอีกเดี๋ยวต้องรีบถ่ายนิดนึงนะครับก็โดยคันที่เราเห็นด้านหน้าก็จะเป็นเจ้าตัว spacecab Hilander 1.9 เกรด Z นะครับคันนี้ราคาเงินสดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 788,000 บาทนั่นเอง รถเกรด Z นะครับระบบความปลอดภัยนี่ถือว่าให้มาครบมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้าเข็มขัด3จุดแบบดึงกลับนะครับแล้วก็ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันระบบช่วยออกตัวในทางลื่นหรือแม้แต่กระทั่งระบบที่ช่วยอำนวยความสะดวกสบายอย่างเช่นตัว Cruise Control หรือว่าหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง7นิ้ว7นิ้วพร้อมกล้องมองหลังนั่นเอง7นิ้วโอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนิดนึงนะครับ ก็ถ้าในรุ่นที่เกรด Z นะครับที่เป็นเกรด Z เนี่ยกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นกระจังหน้า2ชั้นแบบโครเมียมนะครับมีลักษณะเป็นเขี้ยวโลโก้อีซูซุสีโครเมียมเช่นกันไฟหน้าของเขานะครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์โดยเลนส์นะครับก็จะเป็นเลนส์เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ถูกแล้วแต่ว่าหลอดนะครับจะเป็นหลอดแบบ LED ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันแล้วก็รถที่เป็นตั้งแต่เกรด LDA ขึ้นไปนะครับรวมถึงเกรด Z ด้วยเนี่ย เขาจะมีตัวไฟ daylight มาให้จะอยู่ในโคมเดียวกันกับไฟหน้าเลยนะครับก็คือหน้าที่ของไฟ daylight เนี่ยคือช่วยเพิ่มจุดสังเกตนั่นเองในเวลาที่โพล้เพล้ รถจะได้สังเกตเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นหมายถึงว่ารถคันที่สวนกับเรามานะครับไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนะครับ ถูกแยกออกมาไว้ต่างหากเพื่อความชัดเจนเวลาที่เราใช้งานนะครับโดยไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบนแล้วก็ไฟตัดหมอกแบบ LED จะอยู่ด้านล่างนั่นเองไฟตัดหมอกหน้าที่ของเขานะครับก็จะเพิ่มทัศนวิสัยที่ดีขึ้นนะครับเวลาที่ฝนตกหนักหรือว่าหมอกลงจัดนั่นเองแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นไม่มีธุระอะไรก็ไม่ต้องไปเปิดนะครับมันรบกวนคนอื่นเขา แล้วก็การออกแบบด้านข้างนะครับด้านข้างนี่ก็ต้องบอกว่าออกแบบให้มีมิตินะครับมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นโดยบันไดข้างนะครับมีติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับเหยียบขึ้นเหยียบลงเหยียบได้ไม่หักเหยียบไปเลย แล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับที่ติดมากับเจ้าตัว LDA เนี่ยไม่ใช่ตัว LDA ตัว Z นะครับ LDA กับ Z ใช้แม็กรุ่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดู ก็ในส่วนของตัวแม็กเจ้าตัวเกรด Z ตัวนี้จะเป็นแม็กสีบรอนซ์เงินขนาด 17 นิ้วนั่นเองโดยเบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็น 255 65 17 นั่นเอง ถูกไหม <laughs> ถูกแล้ว <laughs> อ่ะกลัวจำผิดอ่ะทวนอีกทีหนึ่งเบอร์ยางที่ใช้นะครับก็จะเป็น 255 65 17 นั่นเองแล้วก็เป็นยางของ Bridgestone นะครับช่วงล่างของเจ้าตัวเกรด Z นะครับด้านล่างก็จะเป็นอิสระปีกนก2ชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สนะครับจะมีเหล็กกันโคลงมาด้วยแล้วก็เชสซีของเขาเนี่ยออกแบบให้มีขนาดใหญ่ทำให้รองรับการบรรทุกได้ดี สัญลักษณ์ของเจ้าตัว Hilander จะถูกติดอยู่ที่ด้านข้างนะครับข้างๆกับแก้มฝากระโปรงนะครับแล้วก็ กระจกมองข้างของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านบนนะครับด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านนั่นเองมีไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ LED มาให้นะครับ แล้วก็ตัวมือจับเข้าประตูเนี่ยก็จะเป็นแบบโครเมียมเลยตัวนี้ไม่ใช่ว่าติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับมาจากโรงงานเลย มีสัญญาณการขโมยมาให้นะครับเกรด Z ตัวนี้พี่ต่ายขออนุญาตชี้นิดหนึ่งในกรณีที่เราไม่ได้ปลดล็อกด้วยรีโมทนะครับใช้กุญแจไขเข้าไปเลยเขาจะล็อกแล้วก็มีคำถามว่า พี่ต่าย เวลาที่รถที่เราออกอ่ะเขาจะมีแผ่นเพจที่มาที่อยู่ที่กุญแจอ่ะที่เป็นแผ่นเพจสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะไอตัวนั้นเป็นเลขอะไรไอตัวนั้นมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัว run number คือบอกแค่นั้นนะครับว่าไอกุญแจตัวเนี้ยเขาผลิตเลขที่เท่าไหร่ หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5อะไรอย่างเงี้ยครับแค่นั้นแหละ ก็จะง่ายขึ้นนะครับสำหรับรถที่มี immobilizer นะครับคือเราแจ้งเลขกุญแจไปทำให้เขาหาเลข immo เราได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเอง มันไม่ใช่เลข immo นะ ครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับล้อแม็กก็จะเป็นขนาดเดียวกันแต่ว่าจะแตกต่างที่ช่วงล่างเพราะว่าด้านหลังเขาจะเป็นแบบแหนบนะครับแหนบเหนือเพลาตัวนี้ แผ่นแหนบด้านบนนะครับแหนบจะมี3แผ่นด้านบนเนี่ยยาวที่สุดคือให้ความนิ่มนวลนั่นเองส่วน2แผ่นด้านล่างเนี่ยก็รองรับน้ำหนักการบรรทุกนั่นเอง ยางอะไหล่นะครับตัวนี้จะเป็นกระทะนะ การออกแบบด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายของเขานะครับก็จะเป็นแบบ LED ข้อดีคือชัดเจนมากในตอนกลางคืนไม่ว่าจะเป็นตอนเบรกหรือว่าเปิดไฟเฉยๆก็เห็นได้ชัดนั่นเองไฟเลี้ยวนะครับยังเป็นหลอดไฮโดรเจนอยู่มีไฟเบรกดวงที่3มาให้นะครับพี่ต่ายขออนุญาตเนี่ยเลยละกันตรงนี้ ไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวมือจับของเขาเนี่ย ก็จะเป็นโครเมียมนะครับใช้งานง่ายพี่ต่ายสามารถเปิดมือเดียวได้นะครับ กระบะนะครับออกแบบขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับช่วยลดการเกิดสนิมและก็เพื่อความแข็งแรงนั่นเอง มีกล้องมองหลังมาให้แบบที่พี่ต่ายแจ้งนะครับ กันชนท้ายตัวนี้จะเป็นแบบ built-in ออกแบบให้เข้ากับตัวรถเลยจะมีในรุ่นเกรด LDA ขึ้นไปนะครับตัวสูงนะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามา ให้ความสนใจเนาะติดตามช่องของพี่ต่ายแล้วก็สอบถามข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นราคาหรือว่าปัญหาต่างๆเนี่ยอันไหนตอบได้เดี๋ยวพี่ต่ายเข้าไปตอบเลยแต่ว่าถ้าพี่ต่ายตอบไม่ได้เดี๋ยวจะมีผู้รู้เขามาตอบนะครับอันนี้คือตอบได้เลยตอบได้เลยใครรู้คือตอบได้เลยนะครับไม่ต้องรอ เพราะพี่ต่ายก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องปกติเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรอยู่แล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวพาดูภายในกันไป ภายในห้องโดยสารนะครับก็ออกแบบให้มีความกว้างนะครับเราสามารถขึ้นลงได้สะดวกแล้วก็นั่งได้อย่างสะดวกสบายไม่เมื่อยนั่นเองไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือทางไกลหรือมีสัมภาระด้านหลัง อันนี้ครับก็คือ เบาะ cab นะครับด้านหลังพี่ต่ายยังไม่ได้ใส่ให้นะแล้วก็ช่อง cab เนี่ยของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับเวลาที่เราวางสัมภาระอะไรต่างๆเนี่ยสามารถวางได้เยอะแล้วก็ขึ้นลงได้สะดวกเพราะว่าบาน cab เขาเปิดได้มากถึง90องศานั่นเองประตูด้านหน้าก็เปิดได้กว้างมากขึ้นคันนี้พี่ต่ายยังไม่ได้แกะถุงออกนะครับเพราะไม่ใช่ลูกค้าของพี่ต่ายจะต้องมีการใส่คืนให้เขา เขาน่ะไม่รู้ใคร <laughs> ขออนุญาตถ่ายเลยแล้วกันนะครับเจ้าตัว เกรด Z นะครับ Hilander เกรด Z คันนี้เขาก็จะมีบุนุ่มมาให้นะครับในส่วนของสีที่ สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับก็จะเป็นสี Piano Black นะครับกระจกไฟฟ้าเนี่ยสามารถพับได้ตัวนี้นะครับนี่ ไฟหน้านะครับสามารถปรับได้4ระดับ เบาะนะครับก็จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้อันนี้ก็ออกแบบให้ เขาเรียกว่ายังไงมีความสปอร์ตแล้วก็นั่งได้สะดวกสบายนั่นเองคือพูดง่ายๆนั่งปุ๊บกระชับหลังกระชับก้นเลยแล้วก็ไม่ร้อนด้วย ตัวนี้ที่มาไม่ร้อนเขาจะมีรูระบายเล็กๆนะทำให้ก้นเราไม่อับนะครับอันนี้สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับตัวนี้ปรับสูงต่ำแล้วก็ตัวนี้ปรับเอนเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ อันนี้จะเป็นฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ภายในด้านหน้านะครับคอนโซลเขาก็จะมีบุนุ่มสีดำมาให้ด้วย ตัว เครื่องเล่นนะครับไม่ใช่เครื่องเล่นโทษที ติดกับเครื่องเล่นมากไปหน่อยตัวนี้นะครับเขาจะมีหน้าจอมาให้ นี่ เดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตปิดไฟก่อนจะได้ชัดหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอขนาด7นิ้วจะเป็นทัชสกรีนนะครับสามารถแยกการทำงานซ้ายขวาได้แล้วก็สามารถเชื่อมต่อระบบปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็น Android Auto หรือว่า Apple CarPlay ถ้าเป็นของตระกูลก็เรียกว่าไง iOS เนี่ยก็พูดง่ายคือ Apple นั่นแหละไป <laughs> เราสามารถเสียบสาย USB ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ เราเสียบได้เลย แล้วเขาเชื่อมต่อให้โดยอัตโนมัติเลยไม่ต้องทำอะไรสบายมากได้ชาร์จแบตด้วยแล้วก็เชื่อมต่อให้ด้วย นะครับระบบควบคุมความเย็นหรือว่า Air Conditioner เบ้ย <laughs> ครับก็ตัวนี้ครับเปิดพัดลมแอร์ตัวนี้เปิดน้ำยาแอร์อยากเย็นมากเย็นน้อยตัวนี้นะตัวนี้ปรับทิศทางนะครับ แล้วก็ตัวนี้น้ำยาแอร์เราดูด้วยนะว่าตัวนี้เขาติดไหมถ้าไฟไม่ติดเนี่ยแสดงว่าน้ำยาแอร์ไม่เข้า เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับแต่ว่าเวลาที่จะเข้าเกียร์ถอยหลังนะบางคนชอบงงนะครับจะดันมาเลยเขาก็ดันไม่ไปนะครับต้องอย่างนี้ก่อนนี่ ยกตัววงแหวนตัวนี้ แล้วก็ข้างหน้าแค่นั้นเองแล้วกล้องมองหลังเขาก็จะทำงาน เห็นไหมมีความปลอดภัยด้วย เดี๋ยวพี่ต่ายจะพูดเท่าที่คิดได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวมาตรวัดของเขาจะเป็นแบบ Super Vision นะครับตัวนี้บอกเลยว่าอ่านค่าง่ายมากไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนนะครับเราสามารถปรับแสงได้แล้วก็ข้อมูลที่ให้มานะครับถือว่าครบถ้วนมากๆไม่ว่าจะเป็นพวกสัญญาณไฟเตือนต่างๆนะครับเนี่ยก็มีให้ครบแล้วก็หน้าจอ MID ตัวนี้ใหญ่ถึง 4.2 นิ้วนะครับประตูปิดไม่สนิทน้ำมันเชื้อเพลิงเหลือเท่าไหร่ความร้อนขึ้นขนาดไหนกี่องศาแล้วตอนนี้เวลาเท่าไหร่โอ้ยบอกได้หมดเลยคุ้มมากๆครับ แล้วก็ ตัวพวงมาลัยนะครับของเขาก็จะเป็นแบบ multifunction เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะ3ก้านนะครับด้านซ้ายเนี่ยเขาก็จะสามารถควบคุมเครื่องเสียงได้ขออนุญาตชี้เลยแล้วกันแล้วก็รับสายโทรศัพท์พูดคุยเนี่ยไมโครโฟนจะอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็สั่งงานด้วยเสียงสามารถสั่งได้ถ้ามีระบบรองรับนะฝั่งขวานะครับก็จะเป็นตัว Cruise Control ควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับสามารถเพิ่มความเร็วลดความเร็วได้ที่พวงมาลัยเลยตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวกดดูข้อมูลการขับขี่นะครับ เป็นยังไงพึงพอใจกันหรือยังตัวนี้มีลำโพงมาให้6ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตัวห้องเครื่องกัน ภายในห้องโดยสารนะครับก็ออกแบบให้มีความกว้างนะครับเราสามารถขึ้นลงได้สะดวกแล้วก็นั่งได้อย่างสะดวกสบายไม่เมื่อยนั่นเองไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือทางไกลหรือมีสัมภาระด้านหลัง อันนี้ครับก็คือเบาะแคปนะครับด้านหลังพี่ต่ายยังไม่ได้ใส่ให้นะแล้วก็ช่องแคปเนี่ยของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับเวลาที่เราวางสัมภาระอะไรต่างๆเนี่ยสามารถวางได้เยอะแล้วก็ขึ้นลงได้สะดวกเพราะว่าบานแคปเขาเปิดได้มากถึง90องศานั่นเองประตูด้านหน้าก็เปิดได้กว้างมากขึ้นคันนี้พี่ต่ายยังไม่ได้แกะถุงออกนะครับเพราะไม่ใช่ลูกค้าของพี่ต่ายจะต้องมีการใส่คืนให้เขา เขาน่ะไม่รู้ใคร <laughs> ขออนุญาตถ่ายเลยแล้วกันนะครับเจ้าตัว เกรด Z นะครับ Hilander เกรด Z คันนี้เขาก็จะมีบุนุ่มมาให้นะครับในส่วนของสีที่ สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับก็จะเป็นสี Piano Black นะครับกระจกไฟฟ้าเนี่ยสามารถพับได้ตัวนี้นะครับนี่ ไฟหน้านะครับสามารถปรับได้4ระดับ เบาะนะครับก็จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้อันนี้ก็ออกแบบให้ เขาเรียกว่ายังไงมีความสปอร์ตแล้วก็นั่งได้สะดวกสบายนั่นเองคือพูดง่ายๆนั่งปุ๊บกระชับหลังกระชับก้นเลยแล้วก็ไม่ร้อนด้วย ตัวนี้ที่มาไม่ร้อนเขาจะมีรูระบายเล็กๆนะทำให้ก้นเราไม่อับนะครับอันนี้สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับตัวนี้ปรับสูงต่ำแล้วก็ตัวนี้ปรับเอนเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ อันนี้จะเป็นฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ภายในด้านหน้านะครับคอนโซลเขาก็จะมีบุนุ่มสีดำมาให้ด้วย ตัว เครื่องเล่นนะครับไม่ใช่เครื่องเล่นโทษที ติดกับเครื่องเล่นมากไปหน่อยตัวนี้นะครับเขาจะมีหน้าจอมาให้ นี่ เดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตปิดไฟก่อนจะได้ชัดหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอขนาด7นิ้วจะเป็นทัชสกรีนนะครับสามารถแยกการทำงานซ้ายขวาได้แล้วก็สามารถเชื่อมต่อระบบปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็น Android Auto หรือว่า Apple CarPlay ถ้าเป็นของตระกูลก็เรียกว่าไง iOS เนี่ยก็พูดง่ายคือ Apple นั่นแหละไป <laughs> เราสามารถเสียบสาย USB ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ เราเสียบได้เลย แล้วเขาเชื่อมต่อให้โดยอัตโนมัติเลยไม่ต้องทำอะไรสบายมากได้ชาร์จแบตด้วยแล้วก็เชื่อมต่อให้ด้วย นะครับระบบควบคุมความเย็นหรือว่า Air Conditioner เว้ย <laughs> ครับก็ตัวนี้ครับเปิดพัดลมแอร์ตัวนี้เปิดน้ำยาแอร์อยากเย็นมากเย็นน้อยตัวนี้นะตัวนี้ปรับทิศทางนะครับ แล้วก็ตัวนี้น้ำยาแอร์เราดูด้วยนะว่าตัวนี้เขาติดไหมถ้าไฟไม่ติดเนี่ยแสดงว่าน้ำยาแอร์ไม่เข้า เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับแต่ว่าเวลาที่จะเข้าเกียร์ถอยหลังนะบางคนชอบงงนะครับจะดันมาเลยเขาก็ดันไม่ไปนะครับต้องอย่างนี้ก่อนนี่ ยกตัววงแหวนตัวนี้ แล้วก็ข้างหน้าแค่นั้นเองแล้วกล้องมองหลังเขาก็จะทำงาน เห็นไหมมีความปลอดภัยด้วย เดี๋ยวพี่ต่ายจะพูดเท่าที่คิดได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวมาตรวัดของเขาจะเป็นแบบ Super Vision นะครับตัวนี้บอกเลยว่าอ่านค่าง่ายมากไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนนะครับเราสามารถปรับแสงได้แล้วก็ข้อมูลที่ให้มานะครับถือว่าครบถ้วนมากๆไม่ว่าจะเป็นพวกสัญญาณไฟเตือนต่างๆนะครับเนี่ยก็มีให้ครบแล้วก็หน้าจอ MID ตัวนี้ใหญ่ถึง 4.2 นิ้วนะครับประตูปิดไม่สนิทน้ำมันเชื้อเพลิงเหลือเท่าไหร่ความร้อนขึ้นขนาดไหนกี่องศาแล้วตอนนี้เวลาเท่าไหร่โอ้ยบอกได้หมดเลยคุ้มมากๆครับ แล้วก็ ตัวพวงมาลัยนะครับของเขาก็จะเป็นแบบ multifunction เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะ3ก้านนะครับด้านซ้ายเนี่ยเขาก็จะสามารถควบคุมเครื่องเสียงได้ขออนุญาตชี้เลยแล้วกันแล้วก็รับสายโทรศัพท์พูดคุยเนี่ยไมโครโฟนจะอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็สั่งงานด้วยเสียงสามารถสั่งได้ถ้ามีระบบรองรับนะฝั่งขวานะครับก็จะเป็นตัว Cruise Control ควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับสามารถเพิ่มความเร็วลดความเร็วได้ที่พวงมาลัยเลยตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวกดดูข้อมูลการขับขี่นะครับ เป็นยังไงพึงพอใจกันหรือยังตัวนี้มีลำโพงมาให้6ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตัวห้องเครื่องกัน ทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์ของเจ้าตัว spacecab Hilander 1.9 เกรด Z คันนี้กันบ้างนะครับขุมกำลังที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าเครื่องยนต์ 1.9 Gen 2 นั่นเองขนาดเครื่องยนต์นะครับ 1,900 ซีซีให้แรงม้าสูงสุดถึง 150 แรงม้าแล้วก็ที่รอบเครื่องยนต์เพียงแค่ 3,600 รอบเท่านั้นเองในส่วนของแรงบิดนะครับเวลาที่เราขึ้นเขาลงเขาหรือว่าต้องการพละกำลังในการบรรทุกตัวนี้จะใช้แรงบิดนะครับโดยแรงบิดที่ได้นะครับสูงถึง 350 นิวตันเมตรแล้วก็รอบเครื่องยนต์กว้างด้วยคือตั้งแต่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบนั่นเองเราไม่ต้องประคองรอบนะครับ รอบที่พี่ต่ายแจ้งไปใช้รอบไหนก็ได้ แล้วก็การรับประกันเครื่องยนต์นะครับตัวนี้จะมีการรับประกัน 100,000 กิโลเมตรหรือ 3 ปีนั่นเองแต่อย่าลืมนะครับมีการรับประกันก็จริงเราอย่าลืมนำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดนะครับก็ใครอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็มาหาพี่ต่ายได้เลยนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง ทักไลน์มานะครับหรือว่าโทรเข้าเบอร์มือถือพี่ต่ายก็ได้ 085-0172902 แล้วก็เบอร์ของศูนย์บริการนะครับ 044-690-015 นะครับเรายินดีให้บริการออกจากที่ไหนก็ได้นะครับไม่เป็นไรแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะต้องรีบไปทำความสะอาดที่จะปล่อยรถในวันนี้ก็ต้องถือโอกาสฝากเพจแล้วก็ขอบคุณด้วยละกันนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามพี่ต่ายแล้วก็กดติดตามนะครับตอนนี้ก็จะครบ 20,000 แล้วมั้งนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะนานไหมนะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้รถอีซูซุก็สามารถติดตามพี่ต่ายได้ทาง เพจของต่ายขายอีซูซุที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง แล้วก็เขาเรียกว่ายังไงอ่ะวันก่อนใช่ไหมครับที่พี่ต่ายไปช่วยงานที่ปากช่องอันนั้นก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆแล้วก็เดี๋ยวถ้าพี่ต่ายจัดกิจกรรมแบบนี้นะครับซึ่งเคยจัดไปแล้วจะจัดรอบหน้าอีกตอนไหนเดี๋ยวพี่ต่ายจะรีบเอาลงมาบอกแล้วก็อยากให้ทุกๆคนนะครับที่อยู่ครอบครัวเดียวกันกับเราอะหรือว่าใครที่ทราบข่าวสามารถมาทดลองขับได้เลยมาสนุกด้วยกันมามันด้วยกันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีอาหารเครื่องดื่มน้ำมันรถไม่ต้องเติมนะครับ เตรียมแค่ใจมาครับกล้าหรือเปล่าแค่นั้นล่ะอ่ะโอเคโม้มาเยอะละเดี๋ยวขอตัวก่อนละกันครับก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับขอตัวก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ